สวัสดีค่ะ พบกับอาจีและช่อง AJI New Car Family ค่ะ วันนี้อาจีพาทุกท่านมาอยู่กันที่โชว์รูม Ford RMA สาขาราชพฤกษ์พระราม 5 ค่ะ และจะพาทุกท่านค่ะไปรับชมกับตัว Ford Next Gen Everest ค่ะ จะบอกว่าเป็นตัวคันสีขาวที่น่าใช้มาก ๆ เลย ตัวนี้จะเป็นรุ่นเทนนั่นเองค่ะ เครื่องยนต์ 2.0 ลิตรเทอร์โบ เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด ขับเคลื่อน 2 ล้อค่ะ ราคาอยู่ที่ 1,334,000 บาทค่ะ จะบอกว่าในราคา 1,300,000 น่าใช้มาก ๆ เลยค่ะ นี่จะบอกว่าดีมาก ๆ เลยค่ะ และที่สำคัญค่ะ คันสีขาวคันนี้สวยมาก ๆ ด้วย จะไปแคมปิ้งที่ต่างๆ หรือจะพาครอบครัวไปเที่ยวตามต่างจังหวัดได้สะดวกสบาย เพราะว่าช่วงล่างดีมาก ๆ เลยค่ะ มิติตัวถังของรถค่ะ ความยาวของรถอยู่ที่ 4,914 มิลลิเมตร ความกว้าง 1,923 มิลลิเมตรค่ะ ความสูง 1,842 มิลลิเมตรนี่เดี๋ยวมารับชมทางด้านหน้าตัวรถกันเลยดีกว่าค่ะ ทางฝั่งด้านหน้าตัวรถด้านนี้ค่ะ จะมีสัญลักษณ์ของ Ford มาด้วยค่ะ ตัวนี้ด้านหน้าจะเป็นแบบโครเมียมเส้นตัดยาวจนถึงไฟหน้าเลยค่ะ กระจังด้านหน้าค่ะ จะเป็นสีดำเงาค่ะ ด้านบนตัดเส้นสีดำ ด้านล่างก็จะมีเส้นสีดำเงาเช่นเดียวกัน ด้านในก็ทำให้ดูมีมิติมากขึ้น เพราะว่าเป็นสีดำแล้วก็จะมีเหลือบๆให้เรานิดนึงนี่จะบอกว่าสวยมากๆเลยค่ะ แม้จะเป็นรุ่นเทนก็น่าใช้ค่ะ ลงมาด้านล่างกันบ้างดีกว่าค่ะ ด้านล่างค่ะ มีเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้าให้ถึง 4 จุดเลยค่ะ ด้านหลังก็มีให้เช่นเดียวกัน ตัวนี้ยังมาพร้อมกับสัญญาณเตือนระยะด้านหน้าและด้านหลังค่ะ เป็นสัญญาณเตือนระยะจอดนั่นเอง โอ้ แค่นี้ก็คือได้ความปลอดภัยมาดีมากๆเลย มาที่ไฟหน้ากันบ้างดีกว่าค่ะ ไฟหน้าค่ะ แม้จะเป็นตัวเทรนก็ยังให้ไฟหน้ามาเป็น LED Reflector ค่ะ พร้อมไฟ Daytime Running Light แบบ LED ที่เป็น C-Clamp นั่นเอง นอกจากนี้ยังมาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าค่ะ แบบ LED อีกด้วยนี่ให้ไปแบบจัดเต็มแบบนี้เลย คุ้มค่าราคาแน่นอนค่ะ มาที่ล้อด้านข้างกันบ้างค่ะ ล้อทั้งฝั่งด้านข้างตรงนี้ยางจะเป็นยางกู๊ดเยียร์ค่ะ สเปคยาง 255/55 R18 ตัวนี้จะเป็นล้อขนาด 18 นิ้วค่ะ แต่ถ้าใครอยากได้ล้อ 16 นิ้ว 18 นิ้ว หรือ 20 นิ้วที่เป็นลายตกแต่ง ก็สามารถสอบถามกับที่ปรึกษาการขายของทางโชว์รูม Ford RMA ราชพฤกษ์พระราม 5 ได้เลยค่ะ ช่วงล่างด้านหน้าของเขาค่ะ จะเป็นอิสระปีกนก 2 ชั้น พร้อมคอยสปริงและเหล็กกันโคลงค่ะ เครื่องยนต์ด้านข้างค่ะ พร้อมกับตัวตกแต่งแก้มข้างค่ะ ที่เป็นสีดำบอกเทอร์โบค่ะ แล้วก็จะมีตัวตัดเส้นเป็นโครเมียมมาให้ด้วย กระจกมองข้างค่ะ ตัวนี้เพื่อทัศนวิสัยในการขับขี่เวลาเปลี่ยนเลนที่ดีมากขึ้นก็จะให้เป็นแบบบานใหญ่แบบนี้เลย ด้านบนจะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถ ตรงกลางมาพร้อมกับไฟเลี้ยว ด้านล่างจะเป็นสีดำค่ะ ตัวนี้ในเมื่อมีไฟเลี้ยวตรงกลางมาด้วย จะสามารถ ปรับไฟฟ้าได้ค่ะ ตัวด้ามจับเปิดประตูทางฝั่งของผู้โดยสารค่ะ จะมีสัญลักษณ์ตัวกุญแจคีย์เลสหรือกุญแจอัจฉริยะมาด้วยค่ะ จะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถเลย ยังมาพร้อมกับราวหลังคาสีดำด้านบนให้ด้วยค่ะ นี่จะบอกว่าน่าใช้มากๆเลย เป็นรถที่ดูดีมากๆเลยค่ะ มากันที่ด้านข้างด้วยค่ะ เมื่อเป็นรถครอบครัวยกสูงแบบนี้ค่ะ ก็มาพร้อมกับนี่เลยค่ะ บันไดด้านข้าง เพื่อให้เราก้าวเข้าไปภายในตัวรถได้อย่างสะดวกสบายนั่นเองค่ะ ตัวนี้จะมีผิวกันลื่นมาให้ด้วย มาค่ะ ทางฝั่งของผู้โดยสารแถว 2 และ 3 ค่ะ ก็จะเป็นตัวด้ามจับเปิดประตูค่ะ ที่เป็นสีเดียวกันกับตัวรถเลย มาที่ล้อด้านหลังกันบ้างดีกว่าค่ะ ลงมากันเลยค่ะ ล้อด้านหลังค่ะ สเปคยาง 255/65 R18 ค่ะ ก็จะได้ล้อลอยขนาด 18 นิ้ว สีทูโทน พร้อมดิสเบรกด้านหลังด้วยค่ะ ช่วงล่างด้านหลังของเขาค่ะ จะเป็นคอยสปริง พร้อมวัดลิงก์และเหล็กกันโคลงค่ะ ถังน้ำมันเชื้อเพลิงค่ะ ที่รองรับเลยก็จะเป็นน้ำมันดีเซลค่ะ รองรับจนถึงไบโอดีเซล B20 ค่ะ นี่ค่ะ จะบอกว่าใครที่สนใจก็สามารถเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับทางโชว์รูมได้เลยค่ะ ทางฝั่งด้านหลังค่ะ ให้ดูไฟท้ายกันก่อนเลย จะได้ไล่มาเรื่อยๆเนาะ ไฟท้ายค่ะ นี่เลยค่ะ จะเป็นไฟท้ายแบบ LED มาด้วย นี่ไฟเลี้ยวด้านใน ตกแต่งด้วยตัวคิ้วด้านหลัง แล้วก็พร้อมฟอนต์ค่ะ ของ Everest ที่เป็นโครเมียม ตัวพื้นด้านหลังจะเป็นสีดำเงาค่ะ มาพร้อมกับกล้องช่วยถอยจอดด้านหลังนั่นเองค่ะ กล้องหลังมีให้ด้วย นี่เหมือนกับนี่เลย มีเซ็นเซอร์กะระยะสัญญาณเตือนระยะจอดด้านหลังมาให้ด้วยค่ะ มีตัวกันชนด้านหลังหรือการ์ดกันโคลนด้านหลังที่เป็นแผ่นสีดำพร้อมผิวทรายแบบนี้ ยางอะไหล่ค่ะ เพียงแค่ลื่นมือลงไปก็เจอเลย อยู่ด้านล่างตรงนี้เลย เดี๋ยวเรามาเปิดดูห้องสัมภาระด้านท้ายกันค่ะ ฝั่งของห้องสัมภาระด้านท้ายค่ะ นี่ก็จะมีไฟส่องสว่างทั้งตรงที่ประตู แล้วก็นี่ค่ะ ภายในห้องสัมภาระด้านท้าย สามารถวางของได้ มี power outlet charge แล้วก็นี่ค่ะ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับท่านผู้ชมค่ะ ก็มีตัวค้ำมาให้เราเลย ค้ำได้แบบนี้ไปเลยค่ะ จะเลือกค้ำฝั่งเดียวหรือ2ฝั่งก็ได้ค่ะ เพื่อไม่ให้ด้านบนตรงนี้กระแทกกับศีรษะเรานั่นเอง ตรงนี้ก็จะมีนี่แม่แรง อุปกรณ์ต่างๆในการใช้งานค่ะ มีช่องเก็บของ ตรงนี้สามารถวางรองเท้าของเราลงไปได้เลยนะ นอกจากนี้ค่ะ เบาะของผู้โดยสารแถวที่ 3 ถ้าต้องการเพิ่มขนาดของสัมภาระชิ้นใหญ่ ๆ ก็สามารถพับตรงด้านนี้ได้เลย นี่เรามีตัว ดึงด้านหลังแล้วก็ตัวที่เป็นตีนตุ๊กแกเป็นเชือกด้านหลังให้อีกค่ะ ทั้ง2เส้น ทั้งฝั่งของผู้โดยสาร แล้วก็ ทางฝั่งของผู้โดยสารด้านหลังคนขับด้านนี้ค่ะ จะเป็นแนวแถวเดียวกันแบบนี้เลย ใช้งานได้สะดวกค่ะ และเดี๋ยวเราไปรับชมพื้นที่ของภายในห้องผู้โดยสารแถวที่ 3 กันค่ะ เวลาขึ้นก็ใช้งานได้สะดวกสบายเหมือนกันเลย มาค่ะ เดี๋ยวก้าวเข้าไปในตัวรถกันพับลงมาแบบนี้แล้วก็ก้าวเข้ามาได้เลย ค่ะ ก้าวเข้ามาอยู่ภายในห้องผู้โดยสารแถวที่ 3 เรียบร้อยค่ะ สามารถใช้พื้นที่ของห้องผู้โดยสารแถวที่ 3 ได้อย่างสะดวกสบายค่ะ ฝั่งที่อาจินั่งอยู่จะมีช่องวางขวดน้ำช่องวางของค่ะ เวลาขึ้นลงก็สามารถใช้ดันตรงนี้จับขึ้นลงได้เลย ด้านบนก็จะมีช่องปรับอากาศด้านบน 2 ช่องมาให้ค่ะ มีไฟส่องสว่างภายในห้องผู้โดยสารแถวที่ 3 มาด้วย นี่ค่ะ มีหูเกี่ยวด้านบน ทางฝั่งด้านซ้ายค่ะ ตัวนี้ด้านนี้ก็จะมีช่องวางขวดน้ำช่องวางของด้านข้างค่ะ นั่งได้สบายค่ะ เพราะว่าด้านหลังศีรษะไม่ชนเลย เดี๋ยวเราลงมาทางฝั่งของผู้โดยสารแถวที่ 2 กัน ก้าวขึ้นลงได้แบบนี้เลย มองเห็นหลังคาด้านบนเลย นี่ค่ะ แล้วก็สามารถ ดันขึ้นมา ได้แบบนี้เลย มาค่ะ ก้าวเข้ามาภายในห้องโดยสาร แถวที่ 2 กัน แล้วก็สามารถปรับเลื่อน ไปแบบนี้ได้เลย ฝั่งด้านนี้เช่นเดียวกันค่ะ ก็สามารถปรับขนาดของห้องโดยสารได้อย่างสะดวกสบายเลยค่ะ legroom กว้างขวาง headroom ด้านบนไม่ติดไม่ชนค่ะ ตัวเบาะก็จะเป็นเบาะหนังสีดำ ดึงที่เท้าแขนออกมาแล้วค่ะ ก็จะเป็นหนังสีดำขนาดใหญ่ พร้อมช่องวางขวดน้ำวางแก้วน้ำแล้วก็สามารถปิดเก็บไปแบบนี้ได้เลย นี่ค่ะ มาที่ฝั่งด้านหน้ากันบ้างค่ะ ฝั่งด้านหน้าตรงนี้ค่ะ เขามาพร้อมกับตัวปรับค่ะ หมุนปรับความแรงพัดลมค่ะ แล้วก็ power outlet charge มาให้ด้วย นอกจากนี้ยังมีช่องปรับอากาศด้านบน ไฟส่องสว่างค่ะ แยกให้เลย ทั้งฝั่งของผู้โดยสาร ทั้งสองฝั่งเลยด้านซ้ายและด้านขวา มีตัวจับด้านบน พร้อมกับนี่ค่ะ ตัวจับเวลาก้าวเข้ามาภายในตัวรถหรือลงรถนั่นเองค่ะ มาดูประตูด้านข้างกันบ้างดีกว่าค่ะ แผงประตูด้านข้างตรงนี้ค่ะ ก็จะมี ช่องลำโพง tweeter ด้านนี้เนาะ แล้วก็จะมีตัวล็อกรถ ตัว unlock แล้วก็จะมีปุ่มกดกระจก ที่เท้าแขนจะเป็นหนังสีดำค่ะ ตัวจับแผงประตูจะเป็นโทนสีดำทั้งหมดเลย มีช่องวางของด้านข้างด้วย เดี๋ยวจีจะพาทุกท่านค่ะ ไปรับชมทางฝั่งของคนขับกันค่ะ ท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจค่ะรถครอบครัว 7 ที่นั่งแบบนี้ ก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยค่ะ ที่โชว์รูม Ford RMA สาขาราชพฤกษ์พระราม 5 หรือจะติดต่อกับอาจิเข้ามาโดยตรงได้เลยค่ะ ที่ 0985551558 ค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมทางฝั่งของคนขับกันค่ะ นี่ทางฝั่งด้านนี้ค่ะ จะมีตัวด้ามจับเปิดประตูค่ะ ที่เป็นสีเดียวกันกับตัวรถ สัญลักษณ์กุญแจ keyless หรือกุญแจ smart key นั่นเองค่ะ เป็นกุญแจอัจฉริยะพกพาได้สะดวก แล้วก็นี่เลยค่ะ ช่องเสียบกุญแจค่ะ เข้ามานั่งภายในตัวรถค่ะ ก็จะมีตัว ล็อกรถ ตัว unlock ค่ะ มีให้ทั้ง 4 บานเลย 4 มุมเลย แล้วก็จะมีตัวปรับกระจกพับกระจกแบบไฟฟ้าค่ะ กระจกไฟฟ้าทั้ง 4 บาน อัตโนมัติแบบ one touch 2 บานด้านหน้าค่ะ ไม่ว่าจะฝั่งคนขับ และก็ผู้โดยสารด้านหน้านั่นเอง ตกแต่งด้วยแผงประตูเป็นลวดลาย มีที่เท้าแขนสีดำ พร้อมช่องให้เราได้สอดมือเปิดประตู ใช้งานได้สะดวกนะอาจิว่าดีมากเลย แล้วก็จะมีช่องวางขวดน้ำช่องวางของด้านล่างค่ะ ก้าวเข้ามาภายในตัวรถกันดีกว่าค่ะ แม้จะเป็นรุ่นเทรนราคา 1,334,000 บาท เราได้เบาะไฟฟ้ามาด้วยค่ะ ทางฝั่งของคนขับเลย มีให้ดันหลังด้วย แล้วก็ปรับเอนปรับเลื่อนตามการใช้งานการขับขี่ได้เลย ใครที่เป็นสายลุยแบบเราหรือว่าคนรักครอบครัวค่ะ แนะนำคันนี้เลยค่ะ ผู้หญิงอย่างเราก็สามารถใช้ได้ค่ะ พวงมาลัยค่ะ ทางด้านนี้ก็จะเป็นพวงมาลัยสีดำ ทิศทางการใช้งานของพวงมาลัยสามารถปรับได้ถึง 4 ทิศทางค่ะ ก็ปรับดันขึ้นดันลงแบบนี้ไปเลย มาดูทางฝั่งด้านขวากันบ้างค่ะ ในตัวรุ่นเทรนรุ่นนี้มีปุ่ม Push Start มีช่องปรับอากาศที่เป็นแนวตั้งแบบนี้ค่ะ แล้วก็นี่เลยมีที่เก็บของที่เป็นช่องวางขวดน้ำวางแก้วน้ำให้ด้วย เปิดปิดได้สะดวก แล้วก็ทางฝั่งด้านล่างก็จะเป็นระบบไฟด้านหน้าตัวรถค่ะ สามารถปรับได้ถึง 4 ระดับ ปรับตัว หน้าจอมาตรวัดได้ค่ะ เพิ่มแสงลดแสงได้ตามความต้องการเลย จะบอกว่าเบาะนั่งได้นุ่มสบายมากๆเลยค่ะ ในตัว Next Gen Ford Everest รุ่นเทรนคันนี้ค่ะ เดี๋ยวอาจิจะพาทุกท่านไปรับชมข้อมูลเพิ่มเติมภายในห้องโดยสารกันค่ะ ตอนนี้ค่ะอาจีพาทุกท่านมาอยู่ภายในตัวรถของ Next Gen Ford Everest ค่ะ รุ่นเทนนั่นเอง เดี๋ยวเรามารับชมภายในกันค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราพาทุกท่านรับชมหน้าจอแสดงผลข้อมูลการขับขี่ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตทำการสตาร์ทเครื่องยนต์ค่ะ ในตัวรุ่นเทนค่ะ มาพร้อมกับหน้าจอแสดงผลข้อมูลการขับขี่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแรงดันลมยาง การเช็คระยะศูนย์บริการ service ค่ะ หรือเมนูต่างๆ เป็นหน้าจอขนาด 8 นิ้วค่ะ เราก็สามารถกดดูได้เล่นได้เลย นี่เลยค่ะ นี่แล้วก็สามารถเปิดดูได้ว่าจะเป็น FM AM สามารถเปลี่ยนคลื่นได้ แล้วก็ข้อมูลการเดินทางค่ะ การใช้งานการขับขี่ สามารถเลือกล็อกได้เลยค่ะ อัตราการใช้น้ำมันค่ะ เข็มขัดนิรภัยแล้วก็เข้าไปที่เมนูเลือกการใช้งานได้เลยค่ะ นี่ให้เราได้แบบนี้เลย แล้วก็ อีกหนึ่งอย่างที่จะให้ดูค่ะ กับการใช้งานโหมดค่ะ สามารถเลือกปรับเปลี่ยนได้เลยโหมดประหยัด โหมดถนนลื่น นี่ค่ะ โหมดปกติก็จะขึ้นดูให้เราได้แบบนี้เลย พร้อมใช้งานโหมดลากพ่วง น่าใช้มากๆเลยค่ะ พวงมาลัยค่ะ จะเป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันค่ะ มาพร้อมกับปุ่มฟังก์ชันการใช้งานทางฝั่งด้านขวาค่ะ ที่สามารถเลือกเข้าดูเมนูได้เลย กดด้านนี้ กดเลื่อนดันขึ้นดันลง เลือกการตั้งค่าได้สบายเลยค่ะ พร้อมใช้งานเลย มีระบบนี่ปุ่ม รับสายวางสาย การใช้งาน มีระบบสั่งการด้วยเสียงทางฝั่งด้านซ้ายค่ะ เพิ่มเสียงลดเสียงของหน้าจอทัชสกรีน มี limit การใช้ เราสามารถกดปุ่มนี้เปิดและปิดได้นะคะ สามารถตั้งค่าก่อนการใช้งานได้เลย มีระบบ Cruise Control ค่ะ แล้วก็ตัวหน้าจอมาตรวัดก็สามารถเซตตรงนี้ได้เหมือนกัน ด้านหลังพวงมาลัยค่ะ ทางฝั่งด้านขวาจะเป็นไฟเลี้ยวไฟสูงค่ะ เปิดการใช้งานแบบนี้เลยนี่ทางฝั่งด้านซ้ายจะเป็นก้านปัดน้ำฝนค่ะ มาดูที่จอกันบ้างดีกว่าค่ะ กับจอทัชสกรีนค่ะ ขนาด 10 นิ้วนั่นเอง ตัวนี้จะมีกล้องช่วยถอยจอดด้านหลังค่ะ เดี๋ยวเราทำการกดเข้าเกียร์ R แบบนี้ค่ะ นี่เลย ก็จะมีเส้นเลนให้เราด้วย สามารถวัดระยะตรงนี้ได้เลย มีระบบเตือนหรือสัญญาณเตือนค่ะ ระยะการจอดด้านหน้าและด้านหลังให้ด้วย นี่ค่ะ จะขึ้นเป็นเส้นๆแบบนี้ให้เราเลย ถ้าใกล้ก็จะมีเส้นสีขึ้นมาปรับเปลี่ยนให้เรา ตัวนี้จะเป็นสีเขียว อาจจะปรับเปลี่ยนได้เลย นี่ใช้งานได้สะดวกค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะยังรองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายอีกด้วยค่ะ นอกจากนี้ค่ะ จุดเด่นไม่ว่าจะเป็น Next Gen รุ่นไหนรุ่นย่อยแบบไหนกระบะ หรือว่าจะเป็นรถ Everest ค่ะ จะมาพร้อมกับระบบ Ford Pass นั่นเองค่ะ ระบบนี้ดีมาก ๆ เลย สามารถใช้งานกับสมาร์ทโฟนของเราได้อย่างสะดวกสบายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการค้นหาตัวรถของเราค่ะ หรือการสั่งสตาร์ทรถนั่นเองค่ะ ไม่ว่าเราจะอยู่ต่างประเทศ อยู่ที่ไหนตามที่ต่างๆ สามารถเช็คตัวรถ และเปิดการสตาร์ทเครื่องยนต์เพื่ออุ่นเครื่องยนต์นั่นเองค่ะ เพื่อทำงานของแบตเตอรี่ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเอง และนอกจากนี้ยังสามารถสั่งสตาร์ทรถได้แล้ว ยังสามารถเปิดแอร์ปิดแอร์จากในตัวรถแบบนี้ได้สะดวกเช่นเดียวกันค่ะ เพียงแค่ใช้สมาร์ทโฟนเพียงหนึ่งเครื่องเท่านั้นค่ะ นี่คือข้อดีเลยในตอนนี้ค่ะ จะบอกว่าอยากให้เข้ามาทดลองขับกับทางโชว์รูม Ford RMA สาขาราชพฤกษ์พระราม 5 ค่ะ มาดูกันต่อค่ะ ตัวปรับอุณหภูมิจะอยู่ทางฝั่งของด้านซ้ายค่ะ สามารถปรับแบบนี้ได้เลย เราต้องการร้อนเย็นต้องการพอดีแค่ไหนเลือกได้เลยค่ะ ปรับความแรงพัดลมค่ะ ก็สามารถปรับได้สุดแบบนี้เลย หรือจะปิดการใช้งานได้เลย มีด้านหลังให้ด้วยค่ะ นี่ก็กดคลิกที่ด้านหลังแล้วก็สามารถปรับ เปิดแบบนี้ให้สุดได้เลย หรือจะใช้ของฟังก์ชันของผู้โดยสารแถวที่ 2 ก็ได้ค่ะ ปรับปิดการใช้งาน ลงมาด้านล่างค่ะ ก็จะมีพอร์ต USB พอร์ต Type C มีช่องวางสมาร์ทโฟน ชาร์จแบบ wireless charge ให้ด้วยค่ะแค่จะเป็นรุ่นเทนก็ได้มาครบแบบนี้แล้ว ถือว่าคุ้มมากเลยค่ะ มีช่องวางของด้านหน้า ช่องวางแก้วน้ำขวดน้ำหรือ adapt ใช้ตามสัญลักษณ์ต่างๆ ภายในตัวรถได้เลย เกียร์จะเป็นเกียร์อัตโนมัติ พร้อมกับการใช้งานค่ะ ตัวนี้จะมีบวกมีลบด้านนี้ตรงหัวเกียร์มาด้วย สามารถปรับเลื่อนได้เลย เบรกมือไฟฟ้าค่ะ แล้วก็จะเป็นการใช้งานตัวรถค่ะ อย่างที่บอกไปว่าจะเป็นสภาพปกติ สภาพประหยัด หรือว่าจะเป็นการลากพ่วง แล้วก็ถนนลื่นนั่นเองก็สามารถปรับเปลี่ยนด้านนี้ได้เลย มีปุ่มปิดการลื่นไถลของรถ และก็ปุ่มด้านนี้จะเป็นปุ่มเปิดปิดระบบเซ็นเซอร์นั่นเองค่ะ แนะนำว่าให้เปิดไว้ดีกว่าเนาะ เพราะว่าจะมีสัญญาณเตือนระยะจอดให้เราได้ยินนั่นเองค่ะ ขับขี่ไม่ต้องกังวลเลย มีช่องวางของด้านนี้ หรือจะวางเป็นนี่แบบนี้ได้เลยค่ะ เพื่อจะได้หยิบจับได้สะดวก ที่เท้าแขนค่ะ จะเป็นที่เท้าแขนตรงกลางสีดำขนาดใหญ่นิ่มมากๆเลย เป็นหนังที่นูนขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะ มี power outlet charge ด้านใน มีช่องแบ่งของ เพื่อให้ทำงานหยิบจับได้สะดวกค่ะนี่เพียงแค่วางสมาร์ทโฟนด้านในก็ได้ แล้วก็ร้อยสายออกมาจากทางด้านนอก หรือจะวางด้านนอกแบบนี้ได้เลย มีที่ร้อยสายให้สองฝั่งเลยค่ะนี่มี power outlet charge มาด้วย เบาะทางฝั่งของผู้โดยสารค่ะ ก็สามารถปรับเลื่อน ปรับเอนตามความต้องการได้เลย เบาะหนังนุ่มมากๆเลยค่ะ นี่เป็นเบาะหนังสีดำเต็มแผ่นเลย มากันที่ด้านหน้ากันบ้างดีกว่าค่ะ ทางฝั่งด้านหน้าตรงนี้ค่ะนี่จะมีช่องเก็บของด้านบนตกแต่งด้วยคอนโซลค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น อาจิมองเป็นสีเทาน้ำตาลเนาะนี่เวลาโดนแสงมันก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ อยากให้ดูตัวจริงกันมากเลย แล้วก็มีช่องวางของ มีช่องวางแก้วน้ำ มีช่องเก็บของค่ะมีไฟส่องสว่างมาให้ด้วย แล้วก็จะมีตัวเปิดฝากระโปรงเครื่องยนต์ด้านหน้าค่ะ ก็จะอยู่ทางด้านของฝั่งผู้โดยสารนั่นเอง ยังมาพร้อมกับถุงลมนิรภัย 7 ตำแหน่งอีกด้วยค่ะ ระบบ Cruise Control ระบบเบรก ABS EBD ค่ะ สัญญาณที่บอกไปค่ะ เป็นระบบสัญญาณ เตือนระยะจอดด้านหน้าและด้านหลังนั่นเองค่ะ มีปุ่มปิดการลื่นไถลของรถป้องกันการลื่นไถลของรถก็มีมาให้ด้วย จะบอกว่าแค่นี้ก็คุ้มค่ามากๆเลยค่ะ ยัง แนะนำด้วยว่ามีระบบ Ford Pass สามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนได้อีกด้วยค่ะ เดี๋ยวอาจีจะพาทุกท่านไปรับชมข้อมูลเพิ่มเติมของห้องเครื่องยนต์ด้านหน้ากันค่ะ เดี๋ยวอาจีจะพาทุกท่านไปรับชมข้อมูลเพิ่มเติมของห้องเครื่องยนต์ในตัว Next Gen Ford Everest รุ่น Trend กันค่ะ นะคะ นี่เดี๋ยวเราทำการเปิดฝากระโปรงห้องเครื่องยนต์กันเลย นี่ค่ะ มีแผ่นฉนวนกันความร้อนสีดำแผ่นใหญ่ด้านบนมาด้วยค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับนี่เลยหน้าตาของเครื่องยนต์ค่ะ ในตัว Next Gen Ford Everest รุ่น Trend คันนี้ค่ะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 เทอร์โบค่ะ เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 4 สูบแถวเรียง DOHC 16 วาล์วค่ะ 2.0 ลิตร 1,996 ซีซี พ่วงระบบอัดอากาศ VG Turbo Charger พร้อมอินเตอร์คูลเลอร์ค่ะ กำลังสูงสุดอยู่ที่ 170 แรงม้าที่ 3,500 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 405 นิวตันเมตรที่ 1,750 รอบ ถึง 2,250 รอบต่อนาที จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 6 จังหวะ ขับเคลื่อนล้อหลังค่ะ นี่ พร้อมใช้งานจริงๆค่ะ สามารถเข้ามาทดลองขับค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นตัว Wildtrak ตัว Ranger Wildtrak ตัว Next Gen Ford Everest ขับเคลื่อน 2 ล้อค่ะ ก็สามารถเข้ามาทดลองขับในตัวขับเคลื่อน 4 ล้อได้อีกด้วยกับทางโชว์รูม Ford RMA สาขาราชพฤกษ์พระราม 5 ค่ะ คันนี้ค่ะ ย้ำราคากันอีกค่ะ กับตัว Next Gen Ford Everest เครื่องยนต์ 2.0L Turbo เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด ขับเคลื่อน 2 ล้อ ราคาอยู่ที่ 1,334,000 บาทค่ะ ท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจค่ะ พร้อมรับข้อเสนอสุดพิเศษค่ะ สามารถติดต่อทางอาจิเข้ามาได้เลยค่ะ ที่ 098 555 1558 ค่ะ หรือแอดไลน์มาที่เบอร์เดียวกันนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณค่ะ กับทางโชว์รูม Ford RMA สาขาราชพฤกษ์พระราม 5 ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้อาจิได้พาทุกท่านมารับชมกับรถครอบครัวที่น่าใช้คันนี้ค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เสียสละเวลาในการรับชม ฝากกดไลค์ค่ะ กดแชร์ค่ะ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องอาจิ New Car Family กันด้วยค่ะ ติดต่อรถยนต์ทุกรุ่นทุกแบรนด์ทุกยี่ห้อ หรือติดต่อรีวิวโปรโมทสินค้าได้ที่ 098 555 1558 ไม่มีคนรับสายแนะนำแอดไลน์มาที่เบอร์เดียวกันค่ะ วันนี้อาจิขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ